สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ วันนี้เราลงพื้นที่ไปติดตามสภาพอากาศ บริเวณชายฝั่งทะเลอ่าวไทยของจังหวัดสงขลานะครับ หลังจากที่ ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกือบ2 สัปดาห์ครับ ต้องเจอกับสภาพอากาศแปรปรวนคลื่นลมแรงมาตลอดครับ วันนี้ครับดูครับ อากาศสดใสแดดเปรี้ยงคลื่นลมเนี่ยแม้จะ ยังแรงแต่ว่าสงบกว่าเดิมครับ ทะเลกลายเป็น สีฟ้าแล้วครับ จากปกติเนี่ยสีเหลืองขุ่นเลยครับ ก่อนหน้านี้ที่เราลงพื้นที่มาในช่วงที่คลื่นลมแรงนะครับ วันนี้ครับ ดูสภาพอากาศสิครับ ฟ้าใสคลื่นเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็คลื่นที่ซัดเข้าฝั่งก็ปกติแล้วครับ เราไปกันที่ ชายหาดบ่ออิฐในตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลานะครับ ซึ่งครั้งก่อนเราก็เคยลงไปที่นี่ ปรากฏว่าครับวันนี้ครับชาวประมงพื้นบ้านที่นี่ครับ เริ่มออกทะเลวางอวนปลาอวนกุ้งอวนปูกันตามปกติแล้วครับ หลังจากที่ต้องหยุดเรือมากว่า1-2 สัปดาห์ครับ วันนี้ชาวประมงพื้นบ้านที่นี่เริ่มกลับมาใช้ชีวิต วิถีชาวเลออกเรือกันอีกครั้งครับ ดูคลื่นครับ แตกต่างจากวันก่อนมากเลยครับ นี่ครับนี่เป็นปูม้านะครับ ที่จับได้เที่ยวนี้ครับ หลังจากคลื่นลมสงบ แม่ค้าก็มารับซื้อกันถึงที่เลยครับ เป็นสดๆเลยครับ ดิ้นแดวแดวแดวยังอยู่เลยครับ สดจริงๆครับ สดจากทะเลเลยครับ เพิ่งจับขึ้นมาสดๆร้อนๆครับ แม่ค้าก็ มาจับจองมาซื้อหากันครับ เป็นปูม้าที่จับในฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับ หลังจากที่ออกไปวางเอาไว้แล้วจับขึ้นมา เราไป คุยกับ บังบ่าวหวังโซครับ เจ้าเดิมครับที่ ออกไปวางอวนปูกลางทะเลครับ บังบ่าวบอกว่าเที่ยวนี้โอ้โหเฮเลยครับ จับปูได้ประมาณสัก 40 กิโลครับ กิโลละ 300 บาทครับ คูณเข้าไปเลยครับ วันเดียว 12,000 บาท เนื้อเนื้อเน้นๆครับ หลังจากที่ต้องหยุดมาหลายวัน พอออกไปใหม่ก็เรียบร้อยครับ ได้กลับมานี่เฮเลยครับ เที่ยวนี้ครับนี่ครับเพิ่ง วางอวนปูอะไรเสร็จครับเนี่ยอวนยังติดยังคากันอยู่เลยครับ ปูซากปูอะไรเนี่ย ที่ติดอยู่ครับ ช่วยกัน2 คนครับ ดูร่องรอยอวนปูครับนี่ต้องเอาไปเก็บเอาไป ออกกันใหม่ครับอวนที่จับได้ครับ นี่ครับคนนี้ครับบังบ่าวหวังโซครับ สุดยอดลูกทะเลครับ เราเคยไปคุยกับบังบ่าวหลายครั้งแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้แกก็ฝ่าคลื่นไป เอาปูมาแล้วครั้งหนึ่งครับ ช่วงคลื่นลมแรงครับนี่ช่วงปกติเนี่ยสบายสบายเลยครับไม่มีปัญหาอันนี้ก็เอาอวนขึ้นจากเรือมาใส่รถ ซาเล้ง3 ล้อนะครับ กลับบ้านเพื่อไปเอาเศษปูเศษอะไรเศษขยะทะเลครับที่ติดอวนออกครับแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ รอบนี้วันเดียว 12,000 บาทโอ้โหทำอะไรได้ครับ ไปเป็นชาวประมงกันดีกว่าครับวันเดียว 12,000 เนี่ยครับโอ้โห แต่ถ้าไม่ใช่ลูกทะเลเนี่ยยากครับเราไปฟังบังบ่าวบอกครับ
ไม่เป็นไรครับวันนี้
การปู
ขึ้น สัก40 กิโลได้มั้ง
อีก
สัก2 วัน 2 วันออกไปเก็บ อีกทีหนึ่ง
วางอวนปูหรือ
อวนปูครับ
วาง
อวนปู
อวนปูนะครับ
ครับ
วางไปแล้วใช่ไหม
วางมาแล้วครับวางมาแล้ว
แต่วันนี้ได้เก็บมา
วันนี้เก็บของเก่าเอาของใหม่ลง
โอเคทั้งหมดได้เท่าไหร่
สัก40 กิโล
10 กิโล